รายการ Maximum Strike Gamer กันนะฮะ ครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะฮะ แต่มาสอน แบบพวกที่ชอบเล่นเกมเถื่อนนี้นะฮะ แล้วมีปัญหาตรงแบบ เปิด Anti Virus ไว้นะฮะ แล้วมัน ตรวจเจอแล้วมันก็ลบไปเฉยแล้วบางทีก็เข้าไม่ได้นะฮะ ต้องเป็น Anti Virus ผมจะมาสอนสำหรับการคนที่ขี้เกียจเปิด Anti Virus นะฮะ ก็จะยากนิดนึงแต่ก็ไม่ยากเกินทำได้นะฮะ อันนี้ผมขอสาธิตกับ โยกังนะฮะ สักครู่นะฮะ ก็ขออนุญาตด้วยนะฮะ ที่เอามา ทำนะฮะ ก็ไม่ลืมแน่นอนนะ เดี๋ยวจะเอาไป ยังไงเดี๋ยวก็ดูกัน นะฮะ อันนี้ผม ยกตัวอย่างกับโปรแกรม ร่มแดงนะฮะ วีล่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ผมปิดกาดไว้เพราะ มันจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะฮะ อันนี้ก็ ถ้าสมมติคุณไม่ได้ทำ อย่างนั้นแหละที่ผมกำลังจะทำให้ดูนะฮะ เมื่อคุณเปิด Anti Virus ลมจากกลางออกนะฮะ โอเคกลางแล้ว วิธีเปิดวิธีปิดก็คลิกขวาตรงรูป กด Anti Virus เอ้ย Anti Virus แหละ guard enable ถ้าติ๊กถูกคือมันเปิด ถ้าไม่มีติ๊กถูกคือมันปิดอยู่ แล้ว ถ้าเราเข้าไปในเซิร์ฟมันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ มันจะเข้าไม่ได้ แล้วตัวไวรัสมันจะ แสดงขึ้นมา วิธีที่จะทำให้มันเข้าได้แบบไม่ต้อง ปิด Anti Virus ก็คือ ดูฮะว่ามันบอกว่าตัวไหนฮะที่คล้ายจะเป็นไวรัส วันนี้ของเราก็คือ yogang school.exe นะฮะแล้วก็ปิด ไปก่อน ปิดดีวะ โอเค ปิดตัวไวรัสก่อน อันนี้ก็ขึ้นมาก็อย่าไปตกใจนะฮะ มันเตือนซ้ำ แล้วเราก็ทำการเปิด ตัว ไวรัสขึ้นมา ตัว Anti Virus ไม่ใช่ไวรัสโอเค เข้า หน้าต่างก็อยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปตรงขวารูปเหมือนฟันเฟืองหรือเปล่าวะ configuration อะไรก็ไม่รู้นะ เข้าไป ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้นะฮะ เข้าไปที่การ์ดรูปโลกนี้นะฮะ เข้าไปที่สแกน <coughs> สแกนการ์ดแล้วก็สแกนนะฮะ แล้วก็ exception มีตัว S ด้วยนะฮะ นี่ผมก็เล่นหลายเกม <laughs> ก็เลยแอดไว้เยอะ อันนี้ให้เรามาสนใจที่ช่องนี้ ช่องอื่นไม่ต้องสนใจนะฮะ <coughs> โอ้ย กดหาไฟล์ เมื่อกี้ไฟล์อะไรวะ โยกังสกู .exe นะ อันนี้เห็นเซิร์ฟผมไม่ได้ตกใจนะฮะ yg school โยกังสกู .exe นี่ไงฮะ เราเจอแล้ว ก็กดโอเคไปนะฮะ เพื่อเลือกไฟล์ เสร็จแล้วก็กด ถ้าแค่นี้ยังไม่ได้นะ เราต้องกด add ให้มันมาอยู่ตรงนี้นะเนี่ย เราก็จะได้มา ready soft ก็ชื่อผมนะโยกังสกู .exe เสร็จแล้วเราก็กด up app apply หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ apply ไปเรียกนี้กัน แล้วกดโอเค แค่นี้เอง เดี๋ยวลองเปิดตัวไวรัสดูนะฮะ Anti Virus ไม่ใช่ตัวไวรัส โอเค เดี๋ยวแล้วเข้านะฮะ อะไรวะยังมีอีกตัวนะฮะ rxjhkk.ini ตัวอะไรวะ ถ้ามันมีอีกเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะ rx อะไรนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร วิธีเนี่ยได้แน่นอน แต่เราสังเกตว่าไอตัวโยกังสกู .exe เมื่อกี้มันไม่ขึ้นมาใช่ไหมฮะ ก็คือเราทำถูกแล้วนะฮะ แล้วก็เข้าไปใหม่ กังสกู ตัวเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะฮะ ขอหาแป๊บหนึ่ง อยู่ใน Data หรือเปล่าวะ เดี๋ยวหาเจอแล้วจะมาดู เอ้ย เดี๋ยวมันต้องหนีนะเบาบาง โอ้ นี่มันชื่อผมนี่นะ ชื่อตัวผมนี่นะเอ้ย เดี๋ยวนะ ผมลืมชื่อไฟล์แล้ว ลืมชื่อไฟล์แล้วว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกังสคูลคลิก คลิก เอาทำไมทีนี้ได้วะ <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวนะ ปิดนะ เข้าอยู่กังสคูลคลิก อ่ะ ทีนี้ได้อะ <laughs> แสดงว่าเป็นข้อผิดพลาดนิดหนึ่งนะฮะ นี้เราจะใช้อันนี้ได้เมื่อไหร่นะฮะ ก็เวลาเล่นเกมเถื่อนแหละฮะ ที่บอกไปแล้ว <coughs> โอ้เจ็บคอนะฮะ ส่วน ถ้าส่วนนี้ก็เจอบ่อยนะฮะในตามพวกแบบ ตัวสแกนมันจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เห็นเกมพวกเกมแท้นะฮะบางทีก็เห็นไฟล์ตัว .exe มันเป็น ไวรัสมันสงสัยอ่ะประมาณว่ามันสงสัยนะฮะ สงสัยมัน แต่ถ้าเกิดเรากำลังลงอยู่แล้วเราเปิดไว้แล้วมันสงสัยนะฮะ มันจะไม่หยุดทำงานนะฮะมันจะทำการลบ delete ทิ้งเลย ถ้าเกิดเรากำลังลงอยู่แล้วมันขึ้นอะไรตัวแดงๆแล้วตัวไวรัสขึ้นก็คือ ให้คุณปิดลงใหม่เลยนะฮะปิด ตัวที่กำลัง installing link หรือเปล่าวะ ing หรือ link ก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็มาปิด ตัวสแกนไวรัสก่อนแล้วค่อยไปลงใหม่ นะฮะ มันถึงจะกลับเป็นเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณ ก็กำลังลงอยู่รู้แล้วว่ามันคือไฟล์อะไร ไม่ใช่ดิ คุณถูกแล้ว คุณต้องถ้าเกิดลงเนี่ยคุณจะ ทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะคุณต้อง ปิดก่อนลงใหม่แล้วค่อยลองเข้าดูว่าตัวไหนที่มันสงสัย แล้วค่อย ทำแบบเมื่อกี้ก็คือ แบบว่าตัวเนี้ยห้ามสงสัยเด็ดขาดประมาณเนี้ย ก็คือแม้ว่าคุณจะ ถึงมันจะ เป็นไวรัสสมมติว่ามันเป็นไวรัสก็ตามแต่เรากดเนี้ย มันก็จะไม่ลบเหมือนเดิมมันก็จะไม่ขึ้นตรีดอะไรของมันขึ้นมาอีก นะฮะ จบ ความรู้มามากพอแล้วนะฮะนี่ครับบักกิตเซิร์ฟเวอร์มาได้ไงวะผมก็เล่น Minecraft นะเล่นประจำเลยเวลาว่างเพราะไม่มีเกมอะไรเล่น กับโยกังสกูนะฮะขอโปรโมทเลย เซิร์ฟเขาสนุกมากฮะ เป็นเซิร์ฟที่กันเองแต่ยังไม่เคยเข้าพวก guild war สงครามฝ่ายนะฮะเพราะ แค่เวลยังไม่ถึง200เลย ไม่ค่อยได้เล่นนะเล่นแต่ Minecraft โอ้ยปิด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 เดี๋ยวเขาหาว่า อันนี้โปรแกรมในเครื่องนะฮะ มีเต็มเลย Ultra ISO ใช้เวลาโหลดเกมเยอะมาก Adobe CS3 นี่มันอ๋อ Photoshop โหลดมา ส่วนตัวที่ใช้แปลงไฟล์นะฮะ เวลาอัดคลิปต่างๆเสร็จ มันก็จะเป็น AVI มันก็ไฟล์ใหญ่ เป็น 2-3 กิกได้เลย ผมก็ใช้ตัว Format Factory แหละฮะ ก็คือถ้าเดี๋ยวผมจะสาธิตเลยแล้วกัน Check Update Cancel นี่เราสมมุติเราจะแปลงไฟล์วิดีโอ เราก็มาเลือกที่วิดีโอ ถ้าเราจะแปลงไฟล์เสียงให้เรามากดที่เสียง ไฟล์วิดีโอนั้นทั้งหมดไปยังก็ไม่ต้องงงฮะ มันจะหมายถึง ไฟล์ที่เราเลือกไม่ว่าไฟล์ไหนก็ตามที่เป็นวิดีโอ ถ้าเราเลือกแล้วมากดไอ้พวกเนี้ยมันจะกลายเป็นตัวที่เราเลือก สมมุติว่า เราจะแปลงไฟล์ คลิป intro เงี้ย อันนึง AVI อันนึง WMV จะให้ไปเป็น MP4 เงี้ย ถ้าเราเลือก2อันเนี้ย มันจะแปลงได้ทีละ 2 3 อัน 4 อันได้เลยนะเราเลือก2อันนี้ปั๊บ แล้วเราไปกดทั้งหมดไปยัง MP4 ทั้ง2ตัวนี้ก็จะกลายเป็น MP4 เลย นะฮะ ไม่ต้องเป็น ไม่ใช่ว่าจะเป็น AVI มาเป็น WMV ก่อน แล้วค่อยไปเป็น MP4 ได้นะฮะ มันจะกลายเป็น MP4 ให้เลย งั้นเดี๋ยวผมจะลอง อะไรดีวะ เดี๋ยวนะ ดูคลิปก่อนว่ามีคลิปอะไร แล้วก็ใช่อันนี้ต้องทำเลย วิดีโอนะฮะ ที่เรา โหลดมาจาก YouTube นะฮะ จะโหลดได้ก็มันจะมี โอ้เดี๋ยวสาธิตโหลดเลยแล้วกัน ไม่นานหรอก ผมใช้ IE นะฮะ ลูกตาอยู่กลางมาได้ไงวะ ไม่รู้นะเข้า channel ผมนะฮะ นี่ก็ลงเคาน์เตอร์สคราฟนะฮะ ใครที่ชอบก็ดูด้วยนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ สำหรับ เอาอะไรดีวะ The Island เลย The Island เป็น Dorum นะ ผมเข้าคลิปมา เนี่ย ถ้าคุณใช้ IDM หรือ Internet Download Manager นะฮะ มันจะมีตรงนี้ขึ้นมา แต่ภาษาผมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เป็นไร ขึ้นมาข้างๆคลิปนะฮะ วิธีดาวน์โหลดคือคลิกไปที่ตรงตัวนี้นะฮะ มันจะขึ้นดาวน์โหลดให้เองอัตโนมัตินะฮะ แล้วเราก็ทำการดาวน์โหลด แต่ไฟล์ที่โหลดมา มันจะเป็นไฟล์ FLV นะฮะ บางก็คือ บางตัวเล่นนะฮะ มันจะเล่นไม่ได้ เช่น ตัวนี้ ที่ผมกด double click เลย นะฮะ โอ้ยเล่นได้ได้ไงวะ <laughs> หน้าแตกเลยนะฮะ ก็นั่นนะฮะ มันจะมีบางตัวที่เล่นไม่ได้นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวหาก่อน ช่างมันนะฮะ แต่มันจะต้องมีสักตัวที่เล่นไม่ได้อะ กับ เรา เนี่ยล่ะ ก็คือ เอาแปลงตัวนี้แล้วกัน ก็คือผม เคยใช้อยู่ตัวหนึ่งตัวเล่นแล้วมันเล่นไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ลองแปลงไฟล์ดูมันก็เล่นได้ ถ้าเกิดคุณ ทำแล้วมันเล่นไม่ได้ คุณก็ลอง ใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะฮะ แล้วก็ สมมุติเราจะแปลงเป็น MP4 นี้ แล้วกดทั้งหมดไปยัง MP4 ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เราเพิ่มแฟ้ม อยู่ดาวน์โหลด อยู่ไหนวะ ดาวน์โหลดนะฮะ เข้าไปที่วิดีโอ เราเลือกเมื่อกี้อะไร just cause 2 กด แล้วก็เราจะได้ไฟล์มา ถ้าเราอยากเพิ่มอีก แล้วก็กดเพิ่มแฟ้ม เราก็เลือกมา เช่นอะไรวะ Mortal Kombat MP4 Hollywood Undead ไหนวะ เอา now ก็ได้เนี่ยเราก็จะได้2อัน เมื่อเรากดเพิ่มแฟ้มเสร็จได้ไฟล์ที่ต้องการเสร็จปั๊บที่จะกลายเป็น MP4 ครบทุกอันแล้วก็ให้กดตกลง ก็จะกลับมันก็จะถูกส่งมาหน้านี้ ก็คือคุณจะสามารถทำวิดีโอเสียงรูปภาพพร้อมกันได้ แต่มันก็จะช้าหน่อย แต่มันจะมารวมตรงนี้ คุณก็ต้องเลือกหัวข้อให้ถูกด้วยก่อนที่จะให้มันมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเมื่อคุณต้องการแปลงให้คุณกด เริ่ม มันก็จะแต่มันจะค่อยๆแปลงทีละอันนะฮะ ก็คือก็ต้องรอแต่อันนี้ผมไม่ขอแปลงแล้วกัน นะฮะโฟลเดอร์ปลายทางเมื่อกดมันก็จะเข้าไปว่าโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ปลายทางมันอยู่ไหน นะฮะปิดไป ก็จะออก yes ส่วนอันนี้ ผมใช้บ่อยมาก ผมเป็นคนไม่เคยโหลด MP3 นะฮะ แบบไฟล์เพลงนะฮะ ผมก็ ใช้วิธีการ นี่ฮะ Vegas Pro นะฮะ เดี๋ยว ขอทำการโหลด The Island ก่อนทำไมไม่โหลดแต่แรก อ่ะฟังเพลงด้วย เดี๋ยว อ่ะเพลงก็จะขึ้นอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเอาขึ้น เอาใส่คลิปไปเลย อ่ะ พอได้มาแล้วก็รอ Vegas Pro เปิด เอานี้ลงฮะ เมื่อเราได้มา ไม่รู้ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ของเรา เด็กท็อปว่าลืม ทีนี้ลงทีนี้ลงทีนี้ลง ก็ ง่ายสุดเลย ลากเข้ามาเลย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ใช่ ต้องแปลงไฟล์ก่อน ใช่ใช่ต้องแปลงไฟล์ก่อน Vegas Pro สำคัญนะ คลิปใน พวก YouTube อ่ะ FLV อ่ะ ใช้ใน Vegas Pro ไม่ได้นะฮะ ใช้ไม่ได้ เราต้องแปลงไฟล์ก่อน โปรแกรมอื่นๆ ที่ผมต้องตั้งโปรแกรมอื่นมันเยอะมากนะฮะ เอาเป็น WMV แล้วกัน ไวสุดแล้ว Desktop The Island ตกลง เริ่ม ก็รอสักพักหนึ่งนะฮะ สำหรับ Minecraft นะที่ผมบอกว่าผมจะไม่ถ่ายนะฮะ แต่ก็ถ่ายนะฮะ เพราะเพื่อนมัน คิดอันนี้ขึ้นมาแล้วมันเจ๋งมากนะฮะ ส่วนเซิร์ฟที่ผมเล่นเป็นเซิร์ฟโคโลนะฮะ คนเพื่อนผม โอ้อย่างร็อกเลยนะฮะ ลงทุนออกเงิน